มาครับพี่น้อง มื้อนี้อ่อมไก่บ้านครับ ใหม่ๆเลยพี่น้อง ได้ไก่มาครับ สับดีๆนะครับเนาะ มาอ่อมกันพี่น้องนี่ครับ ผักแกล้มนะครับเนาะ โหระพา สลัดแก้วนะครับ บักแตงนะครับ นี่ผักใส่อ่อมเฮา ใส่โหระพาต้นหอมพี่น้อง มื้อนี้อ่อมแบบยั่วๆเลยนะครับเนาะ แซ่บนี่ครับ เครื่องเฮาสิตำ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียมครับ ข่าพี่น้อง ตะไคร้นะครับเนาะ เครื่องแกงพร้อม เอามาโขลกพี่น้อง เอามาตำพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับผม มา พุ่น โอ้ เนื้อไก่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย จวดๆนำกันพี่น้อง อ่ะ ตำเครื่องพี่น้อง พริกแห้ง ตะข่านะครับ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมครับผม โขลกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตำตำตำนะครับ เตรียมเครื่องเพื่ออ่อมไก่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตำเครื่องแล้วมาอ่อมกันพี่น้อง อ่ะครับ หม้อพร้อม เครื่องพร้อมพี่น้อง เอาเครื่องลงนะครับ ครับ เครื่องที่เราโขลกไว้นะครับเนาะ คลุกคลิกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องแหลกแฮงนะครับเนาะ บ่ต้องแหลกแฮงครับ เครื่องลงไปพี่น้อง นี่ครับ เครื่องแล้วไก่บ้านเฮาลงพี่น้อง ไก่บ้านที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ นี่ครับ เหลืองๆเลยพี่น้อง ของแท้นะครับ ไก่บ้านของแท้นะครับ เราให้ลูกค้าเราทำไว้รอเลยนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เฮาก็มารวนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รวนให้หอมก่อนนะครับเนาะ รวนใส่เครื่องที่เฮาเตรียมไว้นะพี่น้องเนาะ เร่งไฟขึ้นแล้วก็รวนนะครับนะ มา ได้ที่แล้วเฮาจั่งมาปรุงกันพี่น้อง นี่ครับผม เนื้องามเลย ครับ พอเนื้อสุกนะครับ รวนก็เนื้อสุกนะครับเนาะ กับวนสุกกลางๆนะครับเนาะ อ่ะ ปรุงกันพี่น้องมา ใส่น้ำปลาแม่พรทิพย์นะครับ 3 ขวด 150 ส่งฟรีทั่วไทยแลนด์ น้ำปลาพี่น้อง ปรุง ค่อยๆปรุงไปด้วยก่อนนะครับ ขาดเหลือหยังค่อยว่ากันนะพี่น้องเนาะ ผงแซ่บพี่น้อง น้ำปลากับผงแซ่บแล้วก็ไอ้ชูรสใส่น้ำจักหน่อยนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับ คนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอาให้สุกแล้วพี่น้องทีนี้ เอ้ย มันครับ ไก่บ้านหอมๆพี่น้อง หอมกลิ่นปลาแดกขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันใหม่พี่น้อง นี่ครับ โอ้โหครับ ลดไฟหน่อยแม่ นี่ครับ พอสุกแล้วพี่น้อง นี่ครับ อ่อมเนื้อสุกแล้วครับ เราก็ใส่กันนะครับ ใส่กันนะครับนะ พอแล้วนะครับ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันจะยิ้มทั้งวันนะครับ ใส่กันแห้งที่เราตากไว้นะครับ ใบมันหล่นพี่น้อง ใบมันหล่นมันเลยแห้งนะครับนะ เพราะได้ปลูกเมื่อวานนี่ครับ ใบมันแห้งครับผม อ่ะ สุกแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วบัดทีนี้นะ ให้กันเข้ากับเนื้อไก่ก่อนจักหน่อยครับผม อ่ะ พี่น้อง สุกกันแล้วผมว่า ใส่ผักลงไปนะครับ โหระพากับต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ ผักชีลาวบ่มีครับ ใส่ตัวนี้แล้วจวดจาดพี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกป่นลงไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่ผักลงไปครับ คนเนาะนะพี่น้อง เร่งไฟจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ราดข้าวไปที่นี่ ผมสิเอาแบบราดข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อาหารจานเดียวไปเลย ครับ ตักโชว์ได้แม่ เนื้อสดงามในคำเนี่ย โอ้ย กำลังเดือดพี่น้อง อู้ย ครับ ตับก็มีพี่น้อง มา โอเคครับ แซ่บๆ กันพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ใส่อาหารจานเดียวเลยนะครับเด้อ ราดข้าวไปเลยมื้อนี้ครับ แบบบุฟเฟ่ต์นะครับนะ นี่ครับผม เอ้ย ใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย อู้ ราดข้าวเลยกับผักพี่น้อง ส่ำอาหารจานเดียวแล้วครับมื้อนี้ โยกจักหน่อยนะครับ โยกจักหน่อย จังหวะนะครับน้อง โอ้ย อ่ะ พอแล้วแม่ พอแล้วแม่ โอ้ย ครับ มาแซ่บๆ กับประสงค์ ริมโขงพี่น้องคุณ ใส่เลยครับ ราดข้าวเลย อ่อมไก่บ้านพี่น้อง มาครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ อ่อมไก่บ้านนำกันนะครับ อ่อมไก่บ้านใส่กันพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับ ราดข้าวได้เลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาง่ายๆ เลยนะครับเนาะ พร้อมผักรวมมาเนาะพี่น้อง โอ้ กินยังไงครับ ไม่ได้ขายของแล้วพี่น้อง แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ อ่อมไก่น่ารับทานนะครับ มา มาครับ มา มา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับนะ มาครับ มื้อนี้อ่อมไก่ครับ อ่อมไก่บ้านนำกันนะครับ อ่อมไก่บ้านใส่กันพร้อม <laughs> ขนาดบ่ได้กินยังหัวส่ำนี่พี่น้อง กินข้าวนี่สิยิ้มม่วนส่ำไหนครับเนาะ เสรี <laughs> โอเคครับ มาแซ่บๆ กันพี่น้อง ก่อนแมงวันสิกินก่อน ใส่กับอ่อมไก่บ้านพี่น้อง ได้ไก่บ้านมาแล้วก็มีผัก นี่ครับ ลงอีกแล้ว <laughs> ก็บักแตง บักแตงผมราดข้าวเลยเด้อ ผมราดข้าวเลยพี่น้อง ใส่แบบนี้เลย โหระพานะครับเนาะ ผักขะแยง แล้วก็ผักสลัด มา ใส่แจ่วลงมาพี่น้อง แจ่วประสงค์ริมโขงนะครับ กินบ่เบิดเฮาก็จ่งไว้นะพี่น้องนะ เนื้อลุยๆ นะครับเนาะ อ่ะ ไว้ทางข้างเนี่ยพี่น้อง อันไหนขาดบ่แซ่บเฮาก็จั่งเติม กินง่ายๆ นะครับ บ้านเฮา อ่ะ ลองจักคำก่อนเถาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่ข้าวก่อน หิวข้าวเลยพี่น้อง คันว่าอ่อมมันถึงเครื่องเลยพี่น้อง ก็สิมีดูกจักหน่อยคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ครับ ผักขะแยงคือหยังกะแซ่บ แมงวันพี่น้อง ลมดีขนาดครับ จะสั่งเลยเหรอ หลายขนาดครับ แมงวันมื้อนี้ ขนาดลมมาหั่น ว่าเป็นเนื้อ อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจประสงค์ ริมโขงเนี่ย ขั่วตรงนี้ หอมเนาะพี่น้อง โอ้ อ่อมใหม่ๆ ได้เลยครับ ใส่กับแจ่วครับ แต่ผมเฮ็ดเข้มข้นแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ เนาะ เนื้อล้วนๆ แซ่บครับ ไก่บ้านนะพี่น้อง กรอบ ของเรา สะระแหน่ เฮ้ย ขะแยง เราก็จะมีใบแห้งของกันนะครับ สุดยอดครับ แซ่บพี่น้อง ลองกินเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ วิธีเฮ็ดก็บอกที่ต้นคลิปนะครับเนาะ วิธีทำ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะ เนาะ ราดข้าวเลยครับ บ่ใส่พริกน้ำปลา มันต้องใส่แจ่วเลย แจ่วของเราเองครับ แจ่วประสงค์ริมโขงนะครับ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หอมโหระพาพี่น้อง ครับ มาเลยครับ มา มา กินข้าวเช้ากันพี่น้อง อร่อยมาก ผู้ใดอยากเจริญอาหารมาทางนี้นะครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับ งาแห้งมันตาย หอม แซ่บพี่น้อง ทานแล้วยิ้มทั้งวัน อ่อมไก่วันนี้ทำไมมันยิ้มเก่งจังเลยวะ กางแง่งหอม แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเจ้าครับ ข้าวมะลิ อร่อย <coughs> เนื้อเอิกเขาแน่นมากครับ แซ่บครับพี่น้อง สุดยอด แข้วแล้วก็ดูหัก คือกระดูกนะครับ อิ่มบ่ เบิดพี่น้อง แซ่บ หอมนะครับ เฮ็ดกินใหม่ๆ พี่น้อง จ้ำแจ่วพริกป่นก็ได้ แต่ว่าตำเครื่องนี่หอมๆ ไม่ต้องอาศัยแจ่ว เรียบร้อยครับ จ่งไว้แต่ลายพาข้าว โอเคครับ มื้อนี้อิ่มแล้วนะครับ มักกดไลค์ ถืกใจกดแชร์ ประสงค์ ริมโขงเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับผม ฝากกดมากดติดตามกันหลายๆ นะครับนะ ติดตามเป็นกำลังใจประสงค์ ริมโขงนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เทิงอิ่ม แล้วก็สิยิ้มนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ มื้อนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายพี่น้อง